ไฮไลท์บันเทิงเวิร์คพอยท์
เอ็งโกงการประกวดกุลสตรีศรีพระโขนง คอยกลั่นแกล้งขัดขวางนาคให้ตกรอบ แล้วเอ็งก็ยังเอาเงินติดสินบนกรรมการให้ลงคะแนนให้อีสายหยุดชนะ
บุญของแม่เหลือเกินที่ได้นาคมาเป็นสะใภ้ เกิดชาติหน้าฉันใด
เกิดชาติหน้าฉันใด
ขอให้เราได้มาเป็นแม่ผัวลูกสะใภ้กันอีกนะจ๊ะ
ขอให้เราได้มาเป็นแม่ผัวลูกสะใภ้กันอีกนะจ๊ะ
หรือว่า
ฉันท้อง
เอ็งท้อง
สวัสดีค่ะเจอกันเวลาเดิมแบบนี้ในรายการไฮไลท์บันเทิงเวิร์คพอยท์เป็นยังไงกันบ้างคะชาวพระโขนง สัปดาห์ที่แล้วลุ้นกันจนตัวเกร็งเลยใช่ไหมล่ะคะ ทั้งโดนโกงเรื่องประกวด
นี่ค่าจ้างของพวกเอง ขอบใจนะที่ช่วยลงคะแนนให้สายหยุดมันชนะ
ขอบใจจ้ะ
ไหนจะโดนไล่ออกจากบ้าน
ไปให้พ้นจากบ้านนี้ แล้วอย่าเสนอหน้ามาให้ข้าเห็นอีก
แต่พี่มาก็คอยปกป้องและไม่เคยทิ้งนางนาคเลย แถมตอนนี้นางนาคก็ตั้งท้องเรียบร้อยแล้วจ้า เอาละเว้ย ถามจริงๆนะ พี่มาก นอกจากจะรักนางนาคจนยอมพลีชีพแล้ว มีอะไรที่พี่มากอยากให้นางนาคอีกไหมจ๊ะพี่มาก
คิดว่าสิ่งที่ดีที่สุดที่ผมจะทำได้ก็คือไปเตะบอล เพื่อให้เรามีความพร้อมในทางเชิงกายภาพ เผื่อว่า
ทำไมอ่ะ
เอาก็พี่แข็งแรงพี่ก็สามารถ
ไปกันได้
แบบ สติทุกอย่างจิตใจเรา mentality เราพร้อมพอเราอยู่ในการแข่งขันกีฬาอย่างเงี้ยเราจะทำให้เราเข้าใจเรื่องของการตัดสินมากขึ้น
อ่า
เพราะว่าชีวิตเรามันไม่ได้มีแค่เรื่องนี้มันจะต้องมีเรื่องที่เราจะต้องเป็นคนกลางอยู่บ่อยๆ
เดี๋ยวนะน้องก้าว <laughs> คุณพี่ขอย้ำคำถามอีกครั้งนะคะ ว่าจะทำอะไรให้นางนาคนะคะ
ไปเตะบอลไปเตะบอล
อ๋อค่ะได้ค่ะ ก็ช่วยได้อยู่ เตะบอลไปเป็นกรรมการคอยห้ามแม่เหมือนกับนางนาคไม่ให้หยุมหลังกันได้อ้ามันเลิศนะ ไม่แปลกใจเลยถ้าในกองจะเอาแต่ซ้อมบอลและก็ซ้อม ซ้อมไม่หยุด พี่เชื่อแล้วว่ามันช่วยได้จริงๆค่ะหนุ่มก้าว <laughs> มารอลุ้นกันต่อว่าคืนนี้แม่เหมือนจะใจอ่อนให้นางนาคได้หรือยัง สายหยุดกำลังจะวางแผนทำสิ่งใดเพื่อแก้แค้นนางนาค และหมื่นไวยตามหานางนาคเจอได้ยังไง รอดูได้เลยในไฮไลท์บันเทิงเวิร์คพอยท์
เวลาความสุข เวลา happy เวลา family 1 ทุ่มตรง ทุกวันจันทร์ถึงพุธกับละคร Workpoint ครับ